ตอนนี้ก็คือเราต้องเป็นนับหนึ่งมาที่
กรมป่าไม้
ป่าไม้ สำนักเก้า
เราจะเริ่มที่สำนักเก้านี่
ให้ พื้นที่เราไปให้หรือว่าให้ป่าไม้ เราต้องเอา
ให้กลุ่มเรานี่แหละไปประสานสำนักเก้า
วันนั้นสำนักเก้ามาประชุมตลอด
มีตัวแทน ก็ยัง
มาแต่ไม่พูด
<laughs>
มา
ก็ไม่มาเราบอกมาตัวแทนแล้วก็
แต่ ไปแวะไง
ส่งการชนมาก่อน
รู้ว่า ต้องเริ่มที่สำนักเก้า
ครับแต่ลางเที่ยมันก็เว้าออกสื่อบ่ได้ดอกเว้าง่ายซะเนาะ
อืม
มันก็คล้ายๆกับ เราต้องไปเสนอเอาแต่ว่านี่เขาบอกว่ามาเด้อเนี่ยมันก็บ่แม่นมันก็เลยต้องมาผมก็สิว่า
ว่า บอก
มันก็ต้อง
ขามไปขามมา
มันก็ต้องมาคุยกันก่อนว่า
บ่ถูก บ่ตรงตัวก็เบาแหละ
อีหลีมันคือต้องไปจั่งใด
ไม่ที่นั้นวันนั้นที่เราไปห้องข่าว มันก็ทำให้เราไม่ตามใช่ไหมเพราะว่าเขาโยนมาจังหวัดแล้ว
อืม
ใช่
อืม
ทีนี้จังหวัดกับผู้ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ว่าทีนี้ผู้ว่าเขาจะทำแบบไหนยังไงเพราะ
อืม
อืม
หนังสือเราก็ไปยื่น
ใน PBS เขาก็ไม่ได้รู้ขั้นตอนตรงนี้
อ่า
อืม
เพียงแต่ว่าในขั้นตอนวันนั้นน่ะคิดว่า
ครับ
ไม่วันนั้น
ก็
ทั้งป่าไม้ ระดับประเทศ อะไรเขาก็มาประชุมร่วมของเราอีกที่นึง
แต่เข้าใจแล้วผมคิดว่ามันเวลามันออกสื่อนั้นก็พูดให้มันจบจบพูดให้มันให้ดูดีอะพูดให้ดูดีไว้ก่อนเลยเราเข้าใจ
อ่า ครับ ไป กวักมือเอิ้นกันมันก็บ่แม่นแหละเนาะมันก็ต้องมาคุย
โยนให้จังหวัด
เออ
กันหลังไมค์จังซี้
เขาบอกว่า
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราว่า
วันนั้นอะวันนั้น
คือของเราเนี่ยมันเป็นครั้งแรกมันเป็นที่แรกมันไม่ได้เคยมีใน
อ่า
เคสแรกเคสแรก
ประเทศไทยว่า
เออ
เคสแรก
อยู่ๆแล้วจะไป
ครับ
เอาที่ป่าเสื่อมโทรมเนี่ยมาจัด
อืม
ที่เขาเคยจัดมากันทั่วประเทศเนี่ยคือเอาที่ที่มีคนไปบุกรุกอยู่แล้วมาจัด
อืม ครับ
อืม อันนี้ก็ว่าที่ที่มันเป็นของป่าเลย ว่าเป็นของชาวบ้านเลยเนี่ยมันบ่เคยเกิดขึ้นในประเทศ
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยมื้อนี้คุยกันเนาะว่าโอ้คันเฮ็ดได้นี่ก็จะเป็นหม้องแรกในประเทศไทยเลยที่ว่าเฮ็ดก็เลยว่ามันบ่เคยมีโมเดลเลยนะ มันบ่เคยมีผู้ใดเฮ็ดได้มันก็เลยว่ามันก็เลยแต่มันหัวคือเพราะว่ากลับหัวกลับหางกันว่าเขาต้องมาเริ่มกันใหม่จังซี่เนี่ยแม้กระทั่งว่าผมก็ว่าผมก็คุยกับพี่ไหวแหละว่าผมบ่เชื่อว่ามันง่ายเพราะว่ามันก็ได้ยินอยู่ว่ามันครั้งแรกแต่ว่าไอ้จังหวะที่ผมสิย่างผมก็ต้องเบิ่งก่อนว่า
ที่
มีคนรักบ่ชัวร์ ไอ้ ก็เลยเบิ่งว่า ทางพี่จะจังไดมันก็ผมก็เว้าง่ายซะเนาะทางจังหวัดเนี่ยทีมบัตรช่วงนี้เห็นกันอยู่นะคิดว่าย่ำๆพื้นที่ก็มีบ่จักกี่คนนี่ล่ะแต่ว่าเนี่ยเราก็เลยคิดว่าคันแม่นประสานกันมาแล้วเขาจะขยับจังไดมันก็จะมาต้องคุยกันอีกที แต่ว่าอยากจะมีทางพี่บรรษัทแต่ว่าที่อยากได้นี่ล่ะมื้อที่คุยกับพี่บรรษัทคือตัวนี้ล่ะ
ก็ผมแนะนำเขียนหนังสือ ว่าไอ้เขียนโครงการรายละเอียดของไม้อะไรต่างที่คุยกันในวันนั่นล่ะ
อืม
ที่ไล่ส่งไล่ซื้อเนี่ยส่งไปสองหม่อง
อืม
ไปสำนักเก้า
อืม
หม่องนึงส่งไปอธิบดีกรมป่าไม้หม่องนึง
อืม
เพื่ออธิบดีเขารับทราบให้อธิบดีเขา เร่งรัด
อืม
กำชับให้สำนักเก้าเนี่ย
กดให้หน่อยดิ
รีบสำรวจ รีบดำเนินการนะ แต่ว่าต้องส่งไปสำนักเก่าอย่างเดียวก็อาจจะช้าหรือเขาอาจจะบ่เฮ็ดหรืออาจจะ
ทีนี้ว่าเมื่อเราไปประสานสองที่เนี้ยหลักๆก็คือสำนักเก้าใช่ไหม
ครับ
อธิบดีนั่นก็แค่รับทราบ
แต่ถ้า มี เส้นสายทางการเมืองก็
อืม
ก็
ประสาน
อธิบดี
พี่ต่อ
ใช่ไหม
รัฐมนตรีเลย
อืม
ก็เดี๋ยวต้องหา <laughs> ก็ทีนี้
รัฐมนตรีเฉลิมชัยท่านให้นโยบายให้ความสำคัญประชาชนอยู่แล้ว
ที่เราจะไฟจริงก็คือไฟกับสำนักเก้าให้เขาเข้าใจใช่ไหม ที่เราจะต้องไฟกับสำนักเก้าเนี่ยให้เขาโอเคกับเราใช่ไหม
ใช่
ครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเรารู้เป้าหมายรู้ ยุทธศาสตร์เราก็เราจะได้เดินได้ถูกทางเราไม่ต้องรอเวลา
อืม ใช่ใช่ครับ อ่า
นะ
เพราะว่าไอ้นั่นแหละสำนักเก้าเขาก็ทำตามระเบียบทำตาม
ผม
ครับครับครับ
นโยบาย
อืม
ซึ่งตามระเบียบตามนโยบายมันไม่มีไงมันไม่มีว่าให้เอาที่ที่หมดอายุยังมาจ่ายให้ชาวบ้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าเราอยากจะทำให้มันมีไง
ครับ มันทำได้นะเขาบอกว่ามันเป็นไปได้
อืม
ใช่
เป็นไปได้
เออเป็นไปได้แต่ไม่เคยเป็นเลย
อ่า
ไม่เคยเลย
มันก็จะ
ยังไม่
คือที่
ยากหน่อย
เคยเป็น
เนี้ยผมถึงบอกว่า ยังคุยกับในคนในพรรคนะว่าถ้าทำได้เนี่ย ต้องตบมือให้ตัวเองนะเว้ยคือว่าก็ถือว่ามีความพยายามที่จะผลักดันร่วมกับชาวบ้าน
มันทำได้อยู่แล้วครับทำได้อยู่แล้ว
ก็ตบมือให้ชาวบ้าน
เออ
เพราะว่ามนุษย์เมื่อก่อนยังไม่เคยไปดวงจันทร์ก็
ด้วย
ใช
บอกไปไม่ได้หร่อกดวงจันทร์ไปไม่ได้ตอนนี้ไปไหนไปได้หมดอ่ะเชื่อผม
ใช่
ใช่
ว่าไปได้หมด
อย่างนี้ว่า
คือคือ
ทำได้ผมเชื่อ
แหละมันไม่ระบาด
คือคือ
ทำได้
แรงหรอก
คือไอ้ได้เนี่ยมันได้แต่ว่าความสม่ำเสมอในการทำแม้ถ้าอ่านสมมติระบทบาทตรงเนี้ยถ้าเรามองว่าบทบาทอ่ะโอเคทำหนังสือให้สำนักงานอธิบดี โอเคไอ้ทางเราเนี่ยภาคการเมืองก็ต้องช่วยกัน ไปคุยกับท่านอธิบดีด้วยว่าเออมันสำคัญยังไง
ทุกองคาพยพนั่นแหละทุกองคาพยพนั่นแหละ
เนาะใช่ แล้วทางรัฐมนตรีนี่เหมือนกันนะอันนี้ผมเองก็ต้องไปกลางแล้วว่าเฮ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละ
จิรัตน์เนี่ยงานก็ของจังหวัดเราเนาะ
พลังแฝงอะไรทั้งหมดต้องมาหมดนั่นแหละ
เอาหน่อยไหม เออแบบเอาหน่อยไหมก่อนคุยรัฐมนตรีนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวง
ต้องมาหมด อืม
ทรัพย์เนี่ย ก็น่าจะพอคุยกันได้ไปลองคิดต้องเราอย่างนั้นเนาะ
อืม ครับครับ
เรียกว่าจะได้หาช่อง
ทีนี้ขั้นตอนเดี๋ยวแล้วเราพวกเราก็ต้องไปทำเรื่อง ที่จะส่งสำนักเก้า
หนังสือ ใช่
ทำ
เราไปไฟตรงนี้ก่อน
รายงานที่เราประชุม
ทั้งหมด
ที่นั่นแหละเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วก็พร้อมเนี่ยรายชื่ออะไรพวกนี้แล้วกัน
นะ
แล้วก็
ต้องประสานก่อนไหมครับเราจะต้องไปต้องเอาตัวแทนไป
ครับพี่ เนาะเออ
ประสานก่อน
ก็ดี ก็จะได้เตรียม
ว่าสำนักเก้าของเรา
ข้อมูลนี่จะได้
เอสเปรสโซ่
ก็ทำงานร่วมตั้งหลายอย่างแล้ว
จัดเจ้าหน้าที่จัดอะไรไว้ไงเพราะว่า
เราปลูกป่าเรา
ถ้าไปแล้วผอสำนักไม่อยู่ก็ไปเสียเที่ยว
นั่นแหละครับ แต่ว่าคือสำนักเก้านี่ทำกิจกรรมร่วมกับเราอยู่หลายโครงการปลูก
นะ อ่าแล้วใครคนจ่าย
พืชอาหารช้างอะไรแกก็มาอะไรนี่ก็ส่งตัวแทนมา ตอนนั้นก็
ก็
ผมยังไม่เคย
พี่
พอสมควร
พีแจ็คเป็นขึ้นเป็นผอก็รู้จักกันอยู่
ครับครับนั่นก็รู้จักครับตอนนั้นแกก็มากับผอ.หมูแกก็มา
โอเคโอเค
ทีนี้ ตอนนี้ หัวหน้าอะไรนะผู้หญิงอ่ะ อยู่ชื่อ
มาปาง
ครับครับนั่นก็สนิท เดี๋ยวก็แกเป็นที่ปรึกษาแล้วแกแนะนำ
อืม เอาละ อันนี้ก็แม่นแน่นมองในมุมของพี่บรรษักเนี่ยคือว่า มันออกไปก็ตามมีก่อนเนาะ
ครับ
กัน
เส้นทางไปจังที่ก่อน
ไปข้างไหนสิ
แต่ว่าในทางลัดต้องไปเรียนรัฐมนตรีนะติดต่อ
อืม
ครับผมคิดว่าอันมันจะไว้
ว่าเฮ้ย ปลัดกระทรวงอธิบดีกรมป่าไม้ดูให้เขาหน่อยที่มันมีช่องทางทำได้ไหมนี่
นะครับ ครับเพราะว่าอัน ช่องเองก็
อยู่ในว่า
จะปรึกษาทางกีฬากันว่ามันจะ เป็นเรื่องการเจรจาก่อนล่ะให้เขา ไม่ไปอภิปรายเขาเรื่องเนี่ยเขามักกว่าไหนนี่ใช่ก็อาจารย์เมื่อกี้มันเลยจมเลยพอ
ไม่ก็อย่างนี้เราใช้สองแนวทางแนวทางของเรานี่เราไปสายตรงแต่นี่คือพลังแฝงเราไปทางอ้อม
ครับ อ่า อ่าครับ
ในมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปแต่ว่าเราเนี่ยต้องไปทางตรง
เพราะว่าไอ้ เดี๋ยวทำตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกที ว่า ตอนนี้ อ่า
ก็ไม่เป็นไรก็ให้เป็นที่ปรึกษาเลยคนจะส่งอะไรยังไงไปให้เขาสำนักข่าวนี่ก็ว่ามาเราก็มาดูทำไปตามนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่าครับ ทางนี้ตีประตูหน้าทางผมตีประตูหลังกันยังไงเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ ส่วนพี่ภาษาเป็นที่ปรึกษาเลยเดี๋ยวมีอย่างไร
ได้โทรมา
โอ้ขอบคุณมากเลย
ได้ตลอดโทรมาได้ตลอด
ขอบคุณมาก
ครับพี่ภาษาก็มีอย่างที่แนะนำนอกจากว่าเรียนหนังสือแล้วก็ตรงนี้ไปก่อนคัน มันจังไหนก่อนบ่มีอย่าง หลายกว่านี้แล้วเนาะ
ก็ตามเรื่อง
ก็มีอะไรตามเรื่องกัน
หลังจากเราไปประสานไปส่งเรื่องแล้วเรื่องระยะสัก3 เดือน
ครับ
โทรตามว่าเป็นยังไง
ก็น่าจะต้องมีคนรับผิดชอบนะให้เราประสานนะฮะเขาน่าจะว่า
ตัวนี้ดีมาก
ต่อไปมีอะไรก็น่ามาติดต่อคนนี้คนนี้
ก็มีเขาไม่ให้
เราโครงสร้างก็จะไป
เบอร์ติดต่อก็ติดต่อกับผอแกโดยตรงหมดแล้ว
วนหน้าวนหลัง
ครับ
แกอยู่ส่วนการที่ดินเก่าแกรู้ดีระเบียบกฎหมาย
ครับ
ที่น่าจะคุยไม่ยากเพราะว่าแกคุ้นเคยพวกเราครับเราทำกิจกรรมหลายครั้งแกก็มาทุกครั้งเมื่อก่อนแกมา
อืม อืม
จริงๆหน่วยงานพวกที่เก่าๆมาเนี่ยส่วนมากเราจะมีความสัมพันธ์กันอยู่คุยกันแต่เราไม่รู้ว่าเขา
พร้อม ครับ เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
มันต้องเดินยังไง
แต่รู้จักหน้าตารู้จักกันอยู่
เพิ่งรู้ว่านี่คือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็
อืม
สบายเลยทีนี้เพราะว่า
วันนั้นเขามาเขาไม่พูดอะไร
เอ้ยเขาไม่พูดเลยนะ
ผมพูดมาเดี๋ยวเก็บวันผมเจอผมพ่อกับพี่มันตักไม่ได้ประชุมจังหวัดนี่เจอแบบเขาเฮ็ดแบบว่าคุมจากกันบันแรกนะ
เนี่ยถ้าเราไม่มาก็ไม่รู้ว่า
เพราะว่าณนโยบายตอนนี้นะแปลงที่สวนกิตติเบิดอายุนี่
ไม่รู้ ไม่รู้มันคลำตรงไหนมันคลำไม่ถูก
เขาให้อปนะขออนุญาต
อืม
ก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้อปก็ยื่นขออนุญาตแล้วนะแต่ว่า
อืม
อืม
ยังไม่ได้อนุญาตคือ
อืมอ๋อ
เขาก็ทำตามสิทธิ์ของเขาใช่ไหมตามแนวทางสิทธิ์
ตามนโยบาย
ตามนโยบาย
นโยบายปลัดกระทรวง
เราก็ ต้องแทรกเข้าไปสักหน่อยขอแทรกขอแทรกขอแทรก
ใช่ ใช่
ขอแทรก
มันจะมีช่วงช่องว่างของมันอยู่
อืม
จังหวะช่วงที่กี่หมดแล้วช่วงที่ยังป่าไม้ยังไม่เซ็นรับอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงว่างๆของมัน
ก็ยังไม่ได้อนุญาตก็มีความหวังอยู่ว่าถ้าปลัดกระทรวงหรือมันตรีบอกว่าแบ่งของอปให้ชาวบ้านเขาสัก
ครับ อืมอืมครับนั่นแหละ
10% 20% อะไรก็ว่า
เราเขา
อืม
ไปก็
คาดหวังแค่นั้นแหละเราคาดหวังแค่นั้น
อืม
ไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ไม่ได้คาดหวังมากมายเลยคาดหวัง
เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ทั้ง800 คนหรอกก็
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ถ้าได้สัก
กระบวนการมันก็ทัดออกไปเนาะ
ขอให้มันได้แหละเริ่ม
ใช่ครับแล้ว
อืม
ต้นน่ะ
ก็ค่อยว่ากัน
เอาละอันนี้มันระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมว่า มันต้องไม่ต้องเยอะๆมั้งมันก็จะเที่ยงแล้วเนาะ
ได้ได้ครับเราพูด
พอจะได้พักแล้ว
พอจะมี
ครับ ก็ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกสงสัยอะไรถามได้
ครับ ก็จะสงสัยอะไรก็นี่อยู่สงสัยยังไง สงสัยแต่จากวันนี้ผมก็กลับมาจากอีสาน ไอ้วันนั้นไอ้ไม่ได้ตั้งใจนะครับไอ้นี้แกเป็นตรงนี้ใช่
อ๋อ
ไอ้วันที่พูดอันนี้ไอ้วันที่ตั้งคำถามบางทีเวลาประชุมด้วยกันแกก็ยังเป็น
สงสัย สงสัยผมก็หนักใจเรื่องที่ว่าเรื่องมันมาถึงจังหวัดแล้วจังหวัดส่งถ้ามาถึงจังหวัด
เรียบร้อยอยู่ไหม
มันก็นั่งคุยกันอยู่
อืม
กรรมการ ถ้ามาถึงจังหวัดก็เงียบไปนั่นแหละถ้าเราไม่มาตาม
อืม อ่า
ความรู้สึกของทีมขับเคลื่อนนะเพราะว่าตัวเนี่ยนะ
ครับ
จังหวัดมันผู้ว่าเกษียณไปแล้วแล้วก็มาใหม่
อืม
แป๊บเดียวก็ไปครับ
ครับ
ทิ้งกองเราอยู่นั่นแหละ
ก็เดี๋ยว ออกเดี๋ยวเราก็ไปวางกันอีกทีนึงครับว่าจะเดินยังไงก็คงจะวางตามไทม์ไลน์ที่ผอ.แกบอกมา ครับเพราะว่าผมก็เชื่อแหละมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกถ้ามันง่ายมันไปนานมันเสร็จไปนานแล้วแต่มันก็ต้องพยายามต้องทำกันอย่างต่อเนื่อง
ผมว่าแค่มันก้าวไปทีละนิดเนี่ยเราก็
เอ อ
โอเคแล้วบันไดขั้นที่หนึ่งมาบันไดขั้นที่สอง
ครับ
ก็ไปทีละขั้น
อย่างที่เรา
สอง
ถ้าเปรียบง่ายๆเนี่ยก็คือ
ครับ
รัฐมนตรีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ไอ้คตช.จังหวัดเนี่ยเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน
อืม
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 เขาอยากเข้าไปอยู่บ้านเลขที่50เขาเห็นว่ามันมีคนอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่50แต่กรมป่าไม้เขาเป็นเจ้าของบ้านอยู่
อืมอืมอืม
อืม
นะ
ครับ
วันนี้แล้วมันตีพยาบาลก็เลยบ่ได้ว่าให้อยู่ก็บ่ให้อยู่มา
ที่นี่ เนี่ยไอ้ปฏิทินเขาน่ะไปบอกกรรมการหมู่บ้านว่าข้อยอยากเข้าไปอยู่บ้านเลขที่50 กรรมการหมู่บ้านว่ามึงไปถามเจ้าของบ้านเขาว่าไอ้ตอนนี้
อืม
อ๋อเขาอนุญาตกันมาได้อยู่ได้หมด
เจ้าของบ้านเขาบ่ทันได้ว่าจังไดอยู่ แต่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าข้อยจะเอาไอ้
อืม
ชาวบ้านนี่เขามาอยู่บ้านเลขที่50นำกันเด้อว่าซั่นแล้วก็
อืม
กรรมการหมู่บ้านจังสิประชุมจังสิพิจารณาก็จังสิเสนอผู้ใหญ่บ้าน
แต่พี่มันซักเบิ่งแล้วก็แม่นพี่มันซักเป็นป่าไม้นำกันพี่มันซักเบิ่งแล้วสำนักเก่าเนี่ยทิศทางมันเป็นไปทางบวกบ่
ชอบ
คัน อ่านจากใจมันเบิ่ง นะที่ว่าการเรียนหนังสือไป จากพื้นที่ที่เป็นอยู่มันเป็นไปทางที่เป็นบวกบ่เป็นแบบ จากมุมมองพี่มันซัก
ก็ น่าจะเป็นบวกอยู่นะเพราะว่าพี่แจ็คเขาก็เป็นคนโอเคอยู่นะ ที่แบบว่าไป เป็นคนขี้ย่านว่านะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอยู่พอสมควร
อืม อืม
คือเราบ่ได้ฟันธงสำนักนี่บ่ได้สรุปฟันธงหรอกว่าเห็นควรจากคตช.ได้หรือบ่ได้แต่ว่าเขาก็สิสำรวจข้อมูลพื้นที่ที่ชาวบ้านต้องการนะมีจักไรมีความเป็นมาจังไดเป็นแปลงคดีบ่หรือเป็นแปลงไอ้สวนยึดติ
อืม
ได้รับอนุญาต
อืม
เพราะว่าบางแปลงที่เขาเข้าใจว่าเป็นแปลงสวนยึดติบางที่เขาบ่ได้รับอนุญาตก็มีเด้เขาไปร้อยเฮ็ดเป็นแปลงคดีก็มีเด้
อืม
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 หางเกินอย่างนี้บ่เฮ็ดเกินพื้นที่มา
เถือจับก็มีส่วนยึดติ
อืม
มันมีปัญหาตอนนี้นะ
เขาก็สิส่งเอกสารที่เขาเอาไปยื่นเรื่องกับข้อมูลที่เขาไปสำรวจหารือที่กรมป่าไม้ คิดว่าแหละ เขาก็สิยังบ่ทันได้มีความเห็นไปยังกรมป่าไม้แต่ว่าเห็นควรจัดได้หรือบ่ได้ เขาก็สิส่งไปกรมป่าไม้
นี่อยู่กับผมเนี่ย
พิจารณา
เอาละพี่ผมว่าได้ระดับนึง มือว่านก็คิดว่า
คันรัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงสั่งกรมป่าไม้มันก็มาลัดกันพอดีกรมป่าไม้ก็ไปต่อได้ คันรัฐมนตรีปลัดกระทรวงบ่ทันสั่งก็สิไปติดอยู่กรมป่าไม้ได้อีกกรมป่าไม้ก็จะ นโยบายก็บ่ทันมี
กรรมาธิการไล่กันไป
ก็ต้องเฮ็ดเหลือมันก็ต้องขยับเนี่ยผมก็คุยกับพี่ไหวแล้วว่าผมเชื่อได้ว่าภาคการเมืองอ่ะจะต้องเขาว่ามีผลแน่ๆเลย แต่ว่ามันจังหวะไหนตรงนั้นมันต้องมีจังหวะมันถือความไว้เลย
ไม่รู้
แทนที่จะ ลองขอถ้าเป็นลองเรียนให้เขาวุ่นวายไปวันเนี่ยมันก็สิยากมันก็เลยต้องมาวิเคราะห์ว่าเรื่องที่เฮ็ดจังไดเฮ็ดให้มันบอกว่าคุยกันบ่ให้แต่ถ้าพี่เขาก็มีช่วงว่างเวลาที่เขาต้องเฮ็ดหน้าที่เขาคือกันจังสำนักเก่าแม่นบ่ล่ะ กรอบเวลาที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นเรื่องนึงที่เขาว่าประเมินกัน
ที่หัวหน้าว่าแปลงนี้มันมีปัญหา
นั่นแหละ
เขาเป็นไร
ใกล้ๆเขาจะมาแกะแล้วว่าแปลงนี้แม่นหรือว่าแม่นได้หรือบ่ได้นี่นะ แล้ววันนี้ทางที่ว่าจะคุยกับทางคุณเนี่ยการเร่งรัดเนี่ยการเมืองมันบ่ได้แค่ว่าเขาไปขอนะครับเขาไปแค่ที่เราเขาไปคุยปั๊บเนี่ย มือนึงอ่ะเขาก็ต้อง คันคอยที่ขอให้โหวตเรื่องอย่างมันก็จะมีการคุยกันที่เดียวเนี่ยเขาก็ต้องไปประเมินกันว่าจะคุยกันในทิศทางไหน โอ้การเมืองเป็นเรื่อง <laughs> เปลี่ยนไปคาราบาวว่าการเมืองชื่อเรื่องผลประโยชน์มันจะในทันทีดี เขาก็เลยประเมินทางภาคว่าอันไหนที่เขา ขอเขาในระดับไหนล่ะเขาจะขอเขากลับมาในระดับไหนจริงๆมันจะได้บ่ต้องผิดกับอุดมการณ์ที่พรรควางไว้ มันจะขอไป นึกก็บอกว่าให้เขาโหวตในแนวบ่แม่นเขาก็บอก ก็ต้องไปค่อยๆขยับมันเลยเป็นญาติอำนาจอยากจะคืนไปเพราะว่าจังว่าตัดสินใจมันจะได้ตัดสินใจได้ง่าย ยืมรถเขาขี่เนี่ยมันยากช่วงนี้คำว่ายืม มันคือรถเจ้าของมันนะครับ ใกล้ๆก็ยืมอำนาจเขานั่นแหละ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวจะพูด ผมต้องวาดเป็นภาพว่าต้องเห็นนึก ผมออกตรงนี้ก็ ต้องเห็นภาพตรงนั้น โอเค เดี๋ยวผมว่าผมรบกวนทีนึงเนาะ เดี๋ยวทางเข้าก็ไปคุยกันเดี๋ยวนึงทางผมก็เดี๋ยวพ่อหนังสือเรื่องพ่อสำนักเก่าผมก็จะหาวิธี ติดต่อกับทางอธิบดี เพิ่นคงบ่อยากไอ้เรื่องว่าไปกรรมาธิการผมว่ามันต้องเป็นเรื่องที่มันเจ้าเดือดร้อนแล้ว ให้เฮ็ดแล้วมันบ่เฮ็ดจังซั่นน่ะแต่นี่มันน่าจะเป็นเรื่องไปนั่งคุยกับเพิ่นร้องขอ อย่าไปเฮ็ดจังซั่นเพิ่นโอ้มันก็ยากเพิ่นคือว่า
เป็นหนังสือถึง
มันเป็นปากงอข้างดำเด้พวกนั้นเนาะ ผมมองฟังดำนี่ก็คือกัน
เขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อนมันไม่ที่ทำกินเขาก็เดือดร้อน
เออแต่ว่าเขาก็ไปเบิ่งว่า
เดือดร้อน
อย่างที่ว่านั่นแหละว่าที่มันก็บ่เคยเนาะ เขาไปขยับกันเมืองทางผมก็จะไปปรึกษากับทางสสว่าจะเป็นการร้องขอหรือจะต้องเอิ้นมาคุยกันจังได เพราะว่าความรู้สึกมันสำคัญดีเพราะอำนาจอยู่ในมือเพิ่นนี่นะ กันโอ้ส่งกันเด้งซะก็ กินไปก่อนมันก็อยู่ในหลักคนเฮานั่นเสียมันก็เกี่ยวกับความรู้สึกคือกันอย่างที่พอเราว่าผู้กำกับหารก็มีส่วนในการตัดสินใจแสดงว่า มันก็อยู่ที่ อุดมการณ์ของเจ้าตัวเขานำเขาก็ต้องค่อยๆคุยกัน
ปกติเขาก็เนี่ยเขาประชุม
ไม่ใช่
เดือนก็เสียเดือนสองเดือน
อ๋อปีละ2-3เทื่อ
ปีสองแล้วแต่เขตมาก
ครับ
เอาละ ว่าฟังเข้าใจนะ
ไม่รู้เรื่องนั่งฟังอย่างไม่รู้เรื่อง
ไม่
เข้าใจเดินมา10
นี่
ปีแล้วปี11แล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวไปได้ปีที่15กันแล้วนี่เป็นสาวพอดีเลย
ตอนนี้อายุ15
ครับ ไปผมว่าพนักงานผมก็เนี่ยแหละ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับยินดีครับ
ผมก็สวัสดีครับ พี่ประธานผมก็เข้าใจนะ
มีอะไรก็โทรมาไม่ต้องเดินทางครับเปลือง
แจ้งครับ ฮะ
ครับ
ค่าน้ำมันรถหรอก
ไม่
ที่แรกผมก็จะโทษนั่นแหละเพราะว่า
วันนั้นไม่เห็นหน้ากัน